สวัสดีกันในยามเย็นครับผมพอดีเหลือบไปเห็นสมุนไพรต้นหนึ่งที่อยู่ในสวนนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักและน่าจะมีติดสวนไว้อยู่แล้วอันนี้สามารถนำมาเป็นเครื่องปรุงในเมนูอาหารได้เลยที่เห็นอยู่นี่คือกระเจี๊ยบแดงครับเป็นสมุนไพรที่บอกได้เลยว่าปลูกง่ายครับปลูกง่ายกว่าปอเทืองอีกเมล็ดที่หล่นก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งผมก็กินประจำครับส่วนนี้แล้วผมจะเอายอดอ่อนมาต้มยำมันช่วยบรรเทาอาการไอแก้ไข้ได้ด้วยพอดีวันนี้ว่างๆก็เลยนำสรรพคุณมาบอกเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรชนิดนี้หลักๆที่ผมสรุปมาได้มี7อย่างครับ 1. ป้องกันการเกิดนิ่วและป้องกันโรคไตได้ด้วยนะครับเพราะว่าในกระเจี๊ยบแดงเนี่ยมันจะมีสารบางชนิดที่ช่วยขับกรดบางชนิดที่เป็นสาเหตุของการเกิดนิ่วได้เช่นกรดยูริกครับอย่างที่2ก็คือช่วยชะลอความแก่ป้องกันมะเร็งช่วยชะลอความแก่ได้ด้วยนะในกระเจี๊ยบแดงเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานินและโพลีฟีนอลสารเหล่านี้จะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยชะลอวัยป้องกันมะเร็งนั่นเองครับประโยชน์อย่างที่3ก็คือป้องกันโรคโลหิตจางได้ครับเพราะว่าในกระเจี๊ยบเนี่ยมันจะมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายจะมีส่วนช่วยไม่ให้เกิดภาวะโลหิตจางนั่นเองนะครับ สรรพคุณอย่างที่4ก็คือช่วยลดภาวะเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะครับอย่างที่บอกไปครับในกระเจี๊ยบแดงเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานินเป็นสารที่ไปยับยั้งการแข็งตัวของเลือดและไม่ให้โลหิตไม่ให้เลือดเนี่ยไปเกาะกับหลอดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคหัวใจนะครับจึงทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายเราเนี่ยมีความสมดุลมันจึงช่วยลดภาวะความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนั่นเองนะครับการรับประทานกระเจี๊ยบสรรพคุณอย่างที่5ก็คือช่วยลดน้ำตาลและช่วยลดไขมันในเลือดได้ครับและยังมีข้อมูลบอกว่าการรับประทานกระเจี๊ยบแดงต่อเนื่องเป็นเวลา1เดือนสามารถลดไขมันในเลือดคอเลสเตอรอลและลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมหาติดสวนไว้สรรพคุณอย่างที่6ก็คือช่วยลดน้ำหนักทำให้หุ่นสวยหุ่นดีนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับหากรับประทานเป็นประจำก็สามารถทำให้หุ่นดีได้ด้วย สรรพคุณอย่างที่7ก็คือลดอาการไอช่วยขับเสมหะครับเพราะว่ารสเปรี้ยวที่มีอยู่ในกระเจี๊ยบเนี่ยมันเกิดจากกรดอินทรีย์หลายชนิดเช่นแอสคอร์บิกกรดซิตริกประมาณนี้ซึ่งมีคุณสมบัติหลักก็คือช่วยละลายเสมหะอยู่แล้วมันจึงทำให้การดื่มน้ำกระเจี๊ยบมันช่วยบรรเทาอาการไอได้นั่นเองครับทำให้คอโล่งอันนี้ผมปลูกไว้กินนะครับส่วนใหญ่ก็จะเก็บเปลือกไว้นะครับเปลือกที่หุ้มผลสีแดงๆนี่แหละเอาตากแห้งแล้วก็เอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบกินเองประมาณนี้นะครับเอาไปดื่มตอนเช้าหรือตอนเย็นช่วยบรรเทาอาการไอช่วยป้องกันไข้ได้ด้วยนะครับและยังมีข้อมูลระบุว่าใบของกระเจี๊ยบเนี่ยมันช่วยรักษาแผลได้ช่วยห้ามเลือดได้ด้วยนะครับเหมือนกับใบสาบเสือเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นแผลเราก็เอาใบกระเจี๊ยบเนี่ยมาขยำขยำแล้วก็ปิดแผลไว้กดไว้นะครับอันนี้มีสรรพคุณช่วยห้ามเลือดสามารถต้านเชื้อราแบคทีเรียได้ด้วยนะครับเหมือนใบสาบเสือเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ สามารถนำมารับประทานได้ แต่ต้องทำให้สุกก่อนนะครับ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับ แค่เก็บเมล็ดข้างในเนี่ยหว่านลงไปในช่วงต้นฝน หรือเอาไปฝังดินแล้วกลบ เกิดง่ายมากครับเหมือนกันกับสโหนหรือปอเทืองเลย ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดต้นนี้แค่ต้นเดียวที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยก็มีต้นอ่อนเกิดขึ้นรอบข้างหลายต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ปลูกแค่ต้นเดียวหลายปีแล้ว ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับสมุนไพรดีควรมีติดสวนไว้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม